สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 27 พฤษภาคม 65 เนาะเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 7 กับ 4 ตัวรองก็คือ 8 กับ 0 นะคะ 70 74 75 78 40 41 42 44 45 46 80 82 84 85 86 88 00 02 04 06 07 08 740 044 460 370 เนาะ ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษตัวเด่นก็คือ 9 กับ 6 ตัวรองก็คือ 8 กับ 1 92 94 96 97 60 61 64 66 68 69 เราเน้นรูดตัวเด่นแล้วนะ หรือจะรูดรวม 0148 นะ 82 84 85 86 88 10 11 14 15 16 968 687 691 796 นะ ต่อไปเป็นแนวทางของปกติ ตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 ตัวรองก็คือ 0 กับ 4 นะคะ 80 81 82 85 87 10 14 15 17 18 00 02 04 07 08 40 42 44 47 48 49 3ตัวเราไม่ได้ลงไว้ให้เนาะก็เอาหัวมันซื้อเอานะ 814 104 810 418 148เอาอย่างนี้ก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็น VIP VIP ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 ตัวรองก็คือ 1 กับ 4 00 02 04 06 05 08 เนาะ 30 33 34 37 39 10 11 12 13 19 44 45 47 48 3ตัวก็ 2 4 7 9 3 1 9 1 3 เนาะ4 2 1 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง 4 แนวทางนะคะ หรือไม่งั้นจะรูดเอาก็ได้เนาะ0148 นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง 4 แนวทางนะ เฮงเฮงปังปังค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe ให้เนาะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ